สวัสดีค่ะ วันนี้ Sleep-Lon ช่องของคุณนอนไม่หลับ ก็มีเรื่องเล่าจากคดีฆาตกรรม ปริศนา มาเล่าให้เพื่อนๆ ได้ฟังกัน ก่อนอื่นรบกวนกด subscribe ให้กับช่องเราด้วย จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าหลอนๆ ที่เรานำมาฝาก และวิดีโอนี้ก็คือเรื่อง
เสียงกรีดร้องจากลิฟต์เก่า อี พี ที่ หก ลิฟต์ไม่มีวันหยุดที่ชั้นของคุณ เจ้าหน้าที่อาคารคนใหม่ ชื่อ จิลาวัน ย้ายเข้ามาแทนคุณสมาน เธอได้รับแฟ้มประวัติตึกที่ไม่มีหน้าแรก ในแฟ้มมีโพสต์อิทเขียนว่า ห้ามใช้ลิฟต์หลังเที่ยงคืน เธอคิดว่าเป็นแค่เรื่องล้อเล่นของคนเก่า วันแรกของงานผ่านไปอย่างเรียบง่าย แต่เวลาเที่ยงคืน ลิฟต์เปิดเองโดยไม่มีใครอยู่ จิลาวันตรวจดูพบแผงไฟสั่นๆ และกลิ่นคาวจางๆ เธอปิดประตูลิฟต์แล้วลงบันทึกเหตุการณ์ไว้ในรายงาน วันรุ่งขึ้นเธอพบรายงานเมื่อคืน ถูกฉีกครึ่ง แล้วโยนลงถังขยะ บนโต๊ะทำงาน มีโน้ตเขียนด้วยลายมือคนอื่นว่า ห้ามบันทึก และไม่มีใครในตึกยอมพูดเรื่องลิฟต์เลย เหมือนมันไม่เคยมีอยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเขา เธอเริ่มฝันถึงลิฟต์ทุกคืน ประตูเปิดแล้ว มีเสียงกรีดร้องไกลๆ ภายในลิฟต์ว่างเปล่า แต่มีเงาคนหายเข้าไปทุกครั้ง ทุกครั้งที่เธอตื่น จะพบว่าประตูห้องทำงานเปิดอ้าไว้ เหมือนมีใครแอบเข้ามาในตอนกลางคืน เธอขออนุญาตตรวจกล้องวงจรปิดย้อนหลัง พบภาพคุณสมานคนเก่า เดินเข้าลิฟต์โดยไม่กลับออกมา ระบบบันทึกไม่มีภาพจากภายในลิฟต์เลย เหมือนกล้องทั้งหมดดับลง เมื่อประตูปิด เธอพยายามติดต่อครอบครัวคุณสมาน แต่ไม่มีใครรู้ว่าเขาหายไปไหน ในระบบราชการไม่มีชื่อเขาแล้ว ถูกระบุว่า เสียชีวิตเมื่อห้าปีก่อน ทั้งที่เขาทำงานอยู่ตึกนี้ จนถึงสัปดาห์ก่อนเธอมา และภาพถ่ายเขาในแฟ้มเจ้าหน้าที่ กลายเป็นภาพเปล่า เธอไปสอบถามคนทำความสะอาดเก่าแก่ของตึก หญิงชราไม่พูดอะไร แค่ชี้ไปที่เพดาน เธอพูดเพียงว่า อย่ามองกระจกในลิฟต์ ตอนมันหยุด แล้วเธอก็เดินหนีทันที เหมือนไม่อยากให้ใครถามอีก เธอพบแผ่นเสียงเก่าหล่นอยู่หลังตู้เอกสาร บนปกมีชื่อนภาการ และชื่อคุณสมานเขียนมือด้านหลัง เมื่อเปิดฟัง ได้ยินเสียงกระซิบว่า ถ้าเธอขึ้นมา เราจะลงไป และเสียงกรีดร้องแบบเดียวกันในฝัน ดังลั่น เธอเริ่มมีเลือดกำเดาไหลเวลาลิฟต์เคลื่อนไหว เสียงลิฟต์ดัง แม้ไม่มีใครกดเรียก แสงไฟในอาคารกระพริบทุกครั้งที่ลิฟต์เปิด คนในตึกเริ่มไม่ยอมใช้มันอีกเลย จิลาวันติดตามรอยน้ำที่ไหลจากเพดานชั้นใต้ดิน พบว่ามันมาจากบันไดฉุกเฉินที่ไม่เคยถูกใช้งาน เธอลงไปจนสุดทาง พบห้องที่ไม่มีในแปลนอาคาร หน้าห้องมีป้ายเหล็กขึ้นสนิมว่า ลิฟต์สุดท้าย ในห้องนั้นมีลิฟต์เก่าทรงกลมแบบโรงแรมยุค ห้าสิบ แต่ไม่เชื่อมต่อกับชั้นใดเลย เหมือนแขวนอยู่ลอยๆ เธอเห็นเงาตัวเองสะท้อนกลับจากกระจกในลิฟต์ แต่เงานั้นไม่ขยับตามเธอ เธอกดบันทึกภาพไว้ แต่เมื่อย้อนดู วิดีโอเต็มไปด้วยเสียงกรีดร้อง และภาพเธอเดินเข้าลิฟต์ ทั้งที่เธอจำได้ว่าไม่ได้ทำ จากนั้นไฟในอาคารก็ดับไปทั้งระบบ กลิ่นคาวกลับมาแรงจนแสบจมูก ในความมืด เธอได้ยินเสียงฝ่าเท้าคนลากไปบนพื้นซีเมนต์ เสียงเหมือนรองเท้าหนังเปียก เธอหยิบไฟฉายส่องรอบตัว แต่ไม่มีใครอยู่ แล้วลิฟต์เก่าๆนั้นก็เปิดออก ช้าๆ ข้างในว่างเปล่า แต่พื้นลิฟต์มีรอยเท้าเปื้อนเลือด มีกระจกเก่าๆวางอยู่ตรงกลาง และรูปภาพขาดขาดของเธอ เธอหยิบขึ้นแล้วเห็นข้อความเขียนไว้ด้านหลังว่า เธอขึ้นมาแล้ว อย่าลืมพาอีกคนลงไปด้วย ในคืนนั้น เธอฝันว่ามีอีกตัวเธอยืนอยู่ในลิฟต์โบราณ อีกคนพูดกับเธอว่า ใครก็ตามที่อยู่ในลิฟต์ต้องมีคู่ ถ้าไม่มีใคร เธอจะต้องอยู่จนกว่าจะมีคนใหม่ แล้วเงานั้นก็ฉีกยิ้มเย็นให้เธอ เธอเริ่มรู้สึกว่าตนเองไม่เคยอยู่ตึกนี้ในชีวิตจริง เพื่อนและครอบครัวเริ่มจำเธอไม่ได้ เธอลองออกจากตึก แต่กลับมาที่เดิมอีก ไม่มีใครเห็นเธอแม้ยืนตะโกนข้างถนน เธอพบสมุดบันทึกในลิฟต์ บันทึกด้วยลายมือหลายสิบคน ทุกหน้าจบด้วยคำว่า ฉันเป็นคนสุดท้าย และชื่อต่อไปที่เขียนไว้ด้วยหมึกสดๆคือ จิลาวัน ไม่มีใครเขียนต่อจากนั้นอีกเลย เธอพยายามทำลายลิฟต์ด้วยไฟและเครื่องมือช่าง แต่มันไม่เป็นรอยแม้แต่นิดเดียว กระจกภายในแสดงภาพคนที่เธอไม่รู้จัก แต่เหมือนจำได้ เหมือนเธอเคยยืนอยู่ข้างพวกเขามาก่อน เธอเปิดประตูห้องของตนเองอีกครั้งหลังผ่านหกวัน บนเตียงมีชุดทำงานพับไว้อย่างเรียบร้อย ข้างชุดคือป้ายชื่อคุณสมานที่มีรอยข่วนทับเขียนว่า จิลาวัน เธอเริ่มไม่แน่ใจว่าเธอเป็นใครกันแน่ ลิฟต์เปิดออกอีกครั้ง เธอก้าวเข้าไปเงียบๆ กล้องวงจรปิดบันทึกภาพว่ามีเพียงประตูเปิดและปิด ไม่มีภาพบุคคลใดเดินเข้าออก แต่เมื่อซูมดู ในกระจก มีผู้หญิงยืนอยู่คนเดียว ในชุดเจ้าหน้าที่
ติดตามตอนต่อไปได้ใน อี พี หน้าทาง YouTube ช่องนี้ช่องเดียวเท่านั้น แล้วกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วย แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ